เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็นรถเก๋ง Toyota Corolla ครับ Toyota 3ห่วงทนหายห่วงเลย เครื่องดีเกียร์ดีครับ เป็นเกียร์ออโต้เข้าง่ายเข้าครบ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีปี 66 เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นนะครับ ระบบใช้งานได้ปกติทุกระบบเลยครับ ระบบเบรก ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับ ช่วงล่างก็ยังดีเลี้ยวสุดไม่ดัง กับราคาถูกๆเพียง 35,000 บาทเท่านั้นครับ เอาไปขี่ใช้งานกันคุ้มค่าคุ้มราคา กันแดดกันฝนได้สบายครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า ภายในยังสวยไม่ขาดนะครับ นี่ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับ ก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วย ตอนนี้ก็รีวิวดูเรื่อยๆก่อนนะครับ ห้องโดยสารสภาพเดิมๆทั้งหน้าทั้งหลังเลย เบาะไม่ขาดแถมประตูไม่ชำรุด ห้องเครื่องก็สวยสะอาดนะครับคันหน้าไม่มีรอยชน เล่มเอกสารชุดโอนครบ เอาไปขี่ใช้งานกันคุ้มค่าแน่นอนครับ รุ่นนี้อึดทนขับทางไกลกันได้สบายๆเลยครับ พิกัดดูรถอยู่วังม่วงนะครับ วังม่วงสระบุรี ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ